สัตว์สามชนิดที่เคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครในครั้งอดีต เสือปลา เสือปลาคือสัตว์นักล่าที่เคยพบในพื้นที่ชุ่มน้ำและแหล่งน้ำต่างๆ มีความสามารถในการว่ายน้ำและจับปลาได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ปัจจุบันพื้นที่เหล่านี้ได้ถูกพัฒนาเป็นเมืองและที่อยู่อาศัย ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยของเสือปลาลดลงจนสูญพันธุ์จากพื้นที่นี้ไป สมันเป็นกวางชนิดหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณที่ลุ่มของกรุงเทพมหานคร แต่สูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ เนื่องจากการถูกล่าเพื่อนำเขาไปทำเครื่องประดับ และการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย สมันถือว่าเป็นกวางชนิดหนึ่งที่มีเขาสวยงามมากๆครับ นกกระเรียนพันธุ์ไทย นกกระเรียนพันธุ์ไทยเป็นนกขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามโดดเด่น พบได้ทั่วไปในพื้นที่ชุ่มน้ำของกรุงเทพ แต่ปัจจุบันสามารถพบได้ในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ